วันนี้มาทำความสะอาดนะจ๊ะ
อ้าวออกบอกสิหูกันแบบนี้
เพดานนะคะเดี๋ยวทำมันอันนั้นก่อน
เพราะว่า ฮะ
พ่อยต้องอันนั้นไว้ก่อนโมะมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันหนักเขียวๆมันออกเลย เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะนี่มันจะเป็นโฟมแบบนี้เด้
ออกอยู่ออกอยู่
นี่นี่ยี่ห้ออันนี้ค่ะนี่
ออกอยู่
ไม่แพงค่ะทุกคนกิน
เพราะว่าเขาทำความสะอาดแล้วมันยังแบบเหลือขาเหลือขามันนะเขาคือแบบ
กลิ่นส้ม นี่ กลิ่นส้มนะคะกลิ่นเลมอนเนี่ย ทำความสะอาดพื้นเอ่อพื้นยังเกาะ พื้นผ้าพื้นหนังหมอเคิน
อ่า
ทำความสะอาดพื้นหนังนะคะพี่ๆนี่แต่ตัวนี้เขาจะเป็นโฟม ให้ลูกค้าฉีดให้พี่ๆฉีดแล้วก็
ออกเลยนี่
เออ
เพราะว่าเขาเสร็จแล้วนี่เท่านี้
เออมันออกว่ะ
ออกอยู่ออกอยู่แต่ว่าก็จะได้เท่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า
เขาบอกว่าให้ให้หมักไว้ก่อน ให้หมักไว้ก่อนเหมือนฉีดแล้วก็เอาไว้ให้มันอันนี้ก่อนค่ะทุกคนแล้วก็ค่อย ค่อยอะไรละเฮินค่อยเช็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เพราะว่าเขาเฮ็ดทำความสะอาดแหละแต่ว่าสะอาดบ่เพียงพอ
อืม
ใช่เขาก็
ค่อยเขางานขาออกมาได้ <laughs> งานขากล่องออกมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะเราก็จะทำความสะอาดนะคะด้วยตัวนี้ นี่ เดี๋ยวหนูจะปักตะกร้าไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะทุกคน
ออกดูครับ
ใครอยากได้ฉีดพรมไว้เขาจะเขาจะให้ผ้ามานำเด้ นี่เขามีผ้ามาให้ด้วยนะคะแถมผ้ามาให้ด้วย สอง ได้มาสองอันแบบนี้
เออออกอยู่ออกอยู่คุณแม่ทำดีกว่าเก่า ดี
เออเออมันดีว่ะเดี๋ยวจะไปดูไปดูใกล้ๆนะคะพี่ๆเนี่ยเนี่ยอันนี้คือคราบเก่าของเขาอ่ะดูคราบเก่าก่อน
คือ อันนี้เราทำความสะอาดแล้วนะเนี่ย
เออเราทำความสะอาดคือตอนนั้นเราเอาแค่ผ้าเช็ดเฉยๆ
เนี่ย ใช่ชุบน้ำเช็ดแต่ว่าเช็ดสะอาดแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ออก
ตอนนี้คือ นี่ทุกคนคราบดำๆมันออกมาเห็นบ่
เดิน
มันกัดคราบออกมาแต่ว่าเพิ่มราไม่ทำลายพื้นผิวนะคะคือคือไม่กัดให้แบบมันขาดทะลุนะแค่ว่ากัดกัดคราบออกทุกคนเบิ่งมันเนี่ยอุ้ยคุณพ่อยอยมาใส่พลอย
หิมะ
นี่ค่ะทุกคนมันดำๆเนี่ยเห็นไหม
เออใช่มันเป็นลา
นี่น้ำดำๆมันเป็นคราบราดำๆทุกคนดูนี่เหลืองๆอันนี้ออกดี
เนี่ย ตัวนี้คือ เกิดกลางมากเลยบ่ต้องถามเพราะว่า
แต่ว่าเราอาจจะฉีดแล้วก็อันไหนคราบหนักๆเราก็ฉีดแล้วก็เก็บไว้ขึ้นนะอย่างกับโมะไว้ก่อนทุกคน
ผมว่าหลังคาเนี่ยนะจะบริทำความสะอาดมาเกือบสิบปี
สามสิบปีไปเลย เนี่ยค่ะ
เพราะว่าอย่าง
มันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคน
เพราะว่าตอนผมเอามาเด็กๆกันโอ้ดูไม่ได้เลย
นี่ นี่แบบมันอาจจะอาจจะออกไม่หมดแต่ว่าก็ถือว่าเขาออกดีอยู่นะ
เนี่ย ใช่แล้วถูไปเรื่อยๆก็ออกนะเนี่ย
เออ
น่าจะออกทั้งหมดแล้วค่อยๆอันนี้ออกเอา
หรือต้องอันนั้นไว้ เนี่ยทุกคนเขาไม่คาบเขาเห็นไหม
มันสะอาดขึ้นเยอะเลย
นี่
ตัวนี้เราเราเน้นตั้งนานตอนที่เราความสะอาดเราก็เน้นแล้วเนี่ยแต่มันไม่ออก
เน้นอยู่แต่ว่าเราอะใช้แค่นี้ไงนี่นี่ทุกคนเบื้องหน้ามันเริ่มคือดำๆออกเนี่ย
ใช่นี่
นี่เออ อันนี้คือน้ำที่เรา
เออ
อันนี้เลยนะคะพี่พี่เพราะว่าเปิดหน้าต่างออกบ่หอนบ่
ก็ร้อนอยู่แต่
เนี่ยค่ะ
ว่าจะเปิดแอร์อยู่
นี่อุ้ยทุกคนมันทำได้ดีเดี๋ยวหนูจะเอากระดาษทิชชู่มาเซ็นให้เบิ้ง
เนี่ยนี่เนี่ย เนี่ยมันไหลออกมาอยู่
ทุกคนต้องดูกระดาษทิชชู่นี่ทุกคนดูนะ นี่หนังมันดำเหมือนเนี่ยอันนี้คือมันกัดคราบที่มันเป็นคราบล่าคราบยังนะทุกคน เนี่ย
เนี่ยอือออก
มันออกนะทุกคน
ออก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 
นี่ในคราบในอะไรแล้วก็
เออดีอยู่
นี่ทุกคนแล้วก็แบบ
ถือว่าดีเลยล่ะ
คือเราฉีดแล้วก็ให้เขาได้กัดคราบออกไปก่อนนะคะ แต่ว่าพื้นผิวนี้อาจจะทำห่อสองเทือ
อืม
เพราะว่าคราบเขาก็ฝังแน่นมากๆนะคะนี่ใครสนใจก็ไปดูได้นะคะนี่เราใช้ได้จริง อันไหนใช้ดีก็บอกนะคะ
เฮ้ยออกจริงนะ
ทุกคนอันไหนใช้ไม่ดีก็ไม่ได้บอกนะคะ
ออกดูออก
ทุกคน แต่ว่าตอนนั้นต้องอันนั้นอีกเพราะว่าผ้าเหมือนเรา เข้าไปเอียงกับเพื่อนถูซ้ำอ่ะ
นี่ นี่อันนี้ใส่ในจริงซื้อมาหลายปีเลย
อืม สว่านไฟฟ้านะจ๊ะ
แต่ว่ากะ ใส่ได้จริงอยู่ครับราคาบ่แพงของมันห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
ใช่ห้าร้อยกว่าบาทเดี๋ยวหนูจะ
ใช่ ใช้ได้จริงอยู่
ปักอันนี้ไว้ให้
เออ แต่ ก็คือ มันจะไปใช้งานแบบหนักๆเลยก็
ใช่นี่เขาจะเป็นโฟมนะคะทุกคนนี่
คือว่า แต่ว่าห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่า
อืม
คุ้ม
เขาจะเป็นโฟมแล้วก็เขาจะคอยกระจัดคราบออก ไม่ทำลายพื้นผิวอืม
โอ้โหมันต้อง
เห็ด
แต่ว่ามันต้อง
อะไร
แพ้ต้องหลายปี
อันไหนดีก็ดี
เออดีอยู่เนี่ยดู
ใช้ดีค่ะ
ดูจากเนี่ย
อืม
มันไหลตรงไหนมัน
แม่มันดำเนาะมันดำปื้อเลยทุกคน
คาบมันคาบมันไปด้วยเลย แต่ว่า ต้องเยอะหน่อย ออกอยู่แต่ว่า
โอเค
ต้องทำความสะอาดเยอะหน่อยเพราะว่ารถคันนี้
ใช่ อาจจะต้องสองครั้ง
มันไม่ธรรมดา
เนี่ยทุกคนแต่ก่อนดำแห้งกว่านี้เด้เนี่ย อันนี้คือคราบของเขานะคะ เนี่ยเราก็ต้องขจัดคราบออก
อืมดีดีคือมากสะอาดเลย
อืมนั่นเห็นไหมสะอาดเบิ่งเบิ่งจากบันหันกับบันนีกับหูละ
แต่ว่า แบบว่าด้วยเข้าไปมันผ่าแบบนี้เขากดแห้งไว้จะจะอยากทะลุรถกับเก่า
แมนไม่ต้องถูแบบน้อยๆถูน้อยๆนะคะ
รถเก่าไง เออเนี่ยมุมยังยันขาด กลัวขาดมากกว่าเนี่ยเออออก
อืมถูๆออกไป
มันกัดออกนะเนี่ย
มันขจัดคราบออกแต่ว่ามันอาจจะบริกัดแบบ กัดจนขาดนะ
ใช่อุ้ยตอนนั้นเราก็เอาน้ำมันนี่ล้างนะ
อืมน้ำสบู่
น้ำยาทำคืน
เออ
ล้างเลย
ถ้าซื้ออย่างนี้
อืม
ซุปเปอร์วอช
นะ
นะคะ นี่สำหรับ ยนต์และในบ้าน
รอได้
สีดไว้เลย เพราะต้องสีดให้เขานั้นไหมหรือเขาจะพองขึ้นเอง
อืมลองลอง
นั่นเลย ฉีดชโลมไว้เลยในขอบในยัง
มันอาจจะใส่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดการเจ้าสี่ประตูเขาอีก
ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวนี้ใช้ได้กับอันนี้นะคะทุกคนใช้ได้กับอะไรอะเขินอันนั่งหน่อยไหมเบาะนั่งอะค่ะทุกคนที่มันเป็นขนๆเป็นกำมะหยี่นะ นะเบาะนั่งอะไรแบบนั้นก็ได้เราฉีดแล้วก็เราก็ ใช้อันที่เขาให้มาค่ะถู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 ออก ให้เขาความสะอาดขึ้นมาเขาไม่ได้เปียกแบบเปียกมากนะคะทุกคน อาจจะใส่ร้ายแน่ แต่เขาก็จัดคราบได้หมดแล้วนี่เขาจะเป็นฟอง
หมด พอเขาเขาขจัดทางน้ำมาแล้ว
แบบนี้เลย ข้างหน้าเราใช้มาแล้วครั้งหนึ่ง เขย่าบ่ บ่ต้องเนาะ ฉีดไว้ชโลมไว้ค่ะแล้วค่อยๆเช็ดออก
โอ้ใช้แต่หลายเนี่ย
อืม
ใช้อย่างหนักเลย
โอเคเนี่ยค่ะฝุ่นเขาก็จะ เป็นแบบว่า <laughs> เป็นหนามขาวๆเลยมึงดิ้นถอนหัวเอ้าชโลมไว้นะคะทุกคน
ออกมาก่อน
ชโลมไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขาอันนี้เราค่อยไปถู
รองเท้าเขาไปตรงไหน
ขจัดคราบอีกทีนึงนะคะทุกคนค่อยไปเสร็จออก ให้เขาได้อันนี้คราบก่อน นะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่ๆดูนะคะ คราบที่มันเป็นเหลืองๆเขาก็กัดออกมา เนี่ยดูจากตรงนี้เดี๋ยวหนูเข้าไปให้ดู แม่ใส่ทะแหลกอะมันคือสีแจมแห้งอะทุกคน ใครมีแบบเกี่ยวกับคราบแบบนี้หรือว่าคราบอันนี้ก็ใช้ได้หมดนะคะพี่ๆ
คือไปเดินในมดกัดนี่
เออ
มีหมด
เนี่ยทุกคนดูมันดำๆนี่ อันนี้คือคราบที่เขาขจัดคราบออกมา นี่หนามดำๆเลยทุกคนนี่ใช้ดีจริง ถ้าหนูเจออันนี้อันครั้งแรกที่หนูยังไม่ได้แบบมาเช็ดทำความสะอาดตัวนั้นน่าจะดีนะเนาะ มันคือสีแบบดำปื้อๆออกมาเลย <laughs> นะคะ โอ้ เขาขจัดคราบดีมาก
ตอนนั้นเรายังไม่ได้
อืม
สั่งไงเรา
เดี๋ยวว่ารอบเดี๋ยวควายจะหนีผ้ากับเช็ดรอบนี้ก่อนค่อยเอากระดาษธรรมดาเช็ดเพราะว่าบางทีผ้ามันก็
ใช้เอาผัก
อาจจะมีความสกปรกด้วยเนาะ
ใช่ เสร็จไปเยอะ
ผ้าอีกอันนึงไม่ได้เอามาเนาะเขาให้ผ้าสองมาสองผืน นี่ นี่นี่ทุกคนบุงน้ำดำมากนี่
ทำความสะอาดแล้วด้วยนี่
อืมอันนี้คือพื้นผิวเขาจริงๆเลยนะคะ
โอ้ดูดีขึ้นมาทันที
โอ้ยมดขึ้นเกือบข่อย
จอดอยู่วัดนี่แหละ
อันนี้บรรยากาศวิววัดนะคะทุกคนเจดีย์หลวงปู่หมุนนะคะ นี่วัดปัญจานนะคะร้านหนูอยู่ตรงนั้นเอง <laughs> นี่เอารถมาอยู่ที่วัดนะคะ ไม่ใช่รถวัดนะคะทุกคนรถหนูเอง <laughs> ทุกคน
แต่อาจจะดูเหมือนรถวัดไปหน่อย
เออเหมือนจะดูเหมือนรถวัด เนี่ย
รถเด็กวัด
นี่ค่ะ โอ้ยมันสะอาดขึ้นมากเยอะมากนะทุกคนดูเปรียบเทียบตรงนั้นที่มันอันเนี้ย
โอ้โหสะอาดขึ้น
เยอะมาก
เยอะมาก
บอกเลย
แบบว่าเกือบจะเป็นของใหม่เลย
เออ แต่ว่าแบบคราบบางทีก็ฝังลึกมากนะคะพี่ๆ
น่าจะฝังมานานเป็นสิบปีอ่ะ
ยี่ห่อยี่สิบปีจะได้ล้างนะโบ ค่ะแบบมันมันอับชื้นเนาะมันขึ้นราขึ้นอะไรทุกคน
ใช่มันขึ้นลาฝังเลยนะเนี่ย มันฝังไปในฝ้า
เดี๋ยวจะให้มาดูที่พื้นของเรานะคะพี่ๆ พื้นของเราเป็นพื้นวีราบอร์ดนะคะ ทำมาเพื่อน้ำและเด็กๆที่ทำน้ำหก อันนี้จะเป็นวีราบอร์ดแล้วก็ทาด้วย เอ สองร้อย นะคะพี่ๆ เคลือบอีกทีนึง
เนี่ย ย้อยอะเราไม่กลัว
นี่
เนี่ยแหละเหตุผล
เนี่ยเราก็สามารถเช็ดได้เลย อันนี้คือคราบดำของเขาอยู่แล้วไม่เกี่ยวนะคะ นี่
ตอนนี้กาจิโปมัน
อันนี้คราบจีโปม
แต่ก่อนพาได้เคลือบไง
เออจีโปมมันเดสมอลลิง
มันซึม มันบอกมันมันเหี่ยว
เออถ้าวันไหนเขียนแล้วมันไม่เงียวมันซึมเนาะ
ใช่มันซึมเขาอันนี้พลาดไปเลยนั่นคือความผิดพลาดของเราไม่ใช่ว่า
นี่ทุกคน เนี่ยเราก็สามารถเช็ดออกได้นะคะ
บ่แม่นว่าอย่างนี้
เขานึกว่าเขาฝ่าวน้ำเขานึกว่าแต่เขาบอกอันนั้นนั่นแหละ
เฮา เฮา เฮารถเฮ็ดบ่แล้วแต่เฮาหาว
แมนโอ้ยรถทำไม่เสร็จเราก็อยากไปนะคะเราก็ได้อันนี้
เออ แต่ว่าไม่เป็นไรมันก็
โอ้ยมึงมันหย่อยดันทุกคนมึงน้ำน้ำที่สกปรกมันออกมาทุกคนมันดำแห้งดิ
ว่าเกือบออกมานี่เกือบแปดสิบ
เนี่ยไปนอนดูได้ยังไงความหมายมันสกปรกแห้งแบบ ทุกคนเบิง โอ้ย
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย เกือบ
ทุกคนข้ามมันสกปรกมากดูดิ
เออ เนี่ยมัน มันยังยังจะ
นะพี่ๆดูนะดูน้ำเขา
เพราะของเนี่ยน่าจะทำมา
อันนี้คือน้ำจริง
ประมาณ เท่ากับ กำหมดเลย
ๆใช่แล้วคุณแล้วเราไปเขาไปนอนแล้วคุณหายใจเข้าไปได้ยังเฮ้ยระวังเหมือนล้มเหมือนล้มนะคะ มันลื่น
หนึ่งจิ๊บ
โอ้ทุกคนดูน้ำเขาโอ้ยพลอยเขาจะบะหย่อยโลกแอร์บ่
ไม่เป็นไร แอร์ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่มันดำมันค่ะไม่ความหมาย
เราแค่เช็ด
หมายคือมันสีหย่อนลงไปมองหันนะ ในรูของเขาน่ะนะ
ไม่เป็นไรแอร์ไม่
ปิดไว้ก่อน
เขาจะเปิดแอร์อยู่ที่น้ำมันร้อน
ไม่ปิดรูไว้ก่อนนะอย่าให้น้ำมันไหลลงไปในเอในซ่องเข้าไป เออปิดเฉยๆนี่ทุกคน
นี่แหละเหตุผลที่ใส่
คราบดำสนิม
ที่คิดว่าเอ้ยลองเป็นแบบใหม่ดีไหม วีล่าบอร์ดเลยลอง คือการลอง
แต่หนูไม่รู้ว่ารถคันอื่นเขาใช้ไหมนะทุกคนแต่รถคันหนูเป็นรถเป็นครั้งแรกด้วยที่เราทำเราเพิ่งมีรถตู้คันแรกนะคะพี่ๆรถตู้ซื้อสดครั้งแรก
เราลองเลย
เดี๋ยวหนูจะมา จะมาให้ดูว่า เรามีรถแล้ว เอ้ยเราซื้อรถมาเท่าไหร่ เราหมดกับของพวกของกระจุกกระจิกของเขาไปเท่าไหร่นะคะ กว่าที่เขาจะมาเป็นคุณปู่บัดดี้ให้เราได้จวดไปเที่ยวโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะมา อันนี้ให้เบิง
สรุปเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันต้องมีเพิ่มเติมเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่า
แต่ว่าถ้าเป็นตัวแอร์เนี่ยก็เพิ่มเยอะอยู่นะ
แต่ว่า แต่ว่าเท่านี้ ผมคิดว่าอยู่ได้
เพราะว่าหนูยังไม่มีแผนที่จะบิวนะคะทุกคน ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรตรงไหนก็เอาไว้แบบนี้เบสิกพื้นฐานแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่
เพื่อเราจะปรับเปลี่ยนอะไรมันถึงจะปรับเปลี่ยนได้ง่ายค่ะทุกคน
ลองงบประมาณ
รอก่อนเราก็ประมาณก่อนนะคะว่าเราจะทำอะไรกับเขาเพิ่มเติมไปอีก
ได้ งบประมาณเรามีน้อย เราก็ค่อยๆทำได้อะไรทำได้เองเราก็ทำ อะไร จ้างเขาได้
ทุกคนดูมันสะอาดขึ้นนะทุกคนดู
เฮ้ยถ้าแพรดีๆกว่านี้ต้องมีแพ่รเช็ดอันหนึ่ง
ใช ผ้า ไม่เอาอันนี้เช็ดเลยเหรอ เอากระดาษทิชชู่เช็ดไปเลยแล้วก็ทิ้งเลยเช็ดทิ้งเลย
เดี๋ยวเขาว่าเช็ดตรงนี้ไปอีกรอบหนึ่งก่อน
แล้วก็เอาตัวนี้ไปล้าง
ให้มันเสร็จไปก่อนแล้วก็ จัดการด้วยทิชชู่
ก็แล้วแต่
น่าจะดีกว่า
โอ้ยบางหน้ามันเด้อ อันนี้คือผ้าจริงคนจริงไม่ใช่ stand-in ใดๆทั้งสิ้น ดำแห้ง โอ้ยหมดกระกัดมัน ผลิตภัณฑ์เขาเป็นโฟมค่ะ ใช้ดีอยู่ ว่านั้นเส้นหนาของหนาก่อน
เช็ดนะครับก็ได้
มันจะเป็นคราบอันนี้อันนี้เป็นฝังลึกมากกว่าเพราะว่ามัน เนาะมือเขาจะมันเคืองอย่างเงี้ยเสีย อาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดหลายรอบกว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บดี
ตอนนั้นยังไม่ได้เก็บข้างไป
โอ้ เยอะ
ทุกคนดูน้ำเขาโอ้โห
อู้ถ้าเช็ดดีๆออก
อันนี้เป็นคราบเขาจริงๆเลยค่ะทุกคนตอนนั้นดำกว่านี้นะคะ อืมอันนี้ก็เช็ดออกเยอะด้วย เอาอันนั้นเช็ดไหมเดี๋ยวเขาไปล้างผ้าให้ก่อน
ได้ได้ได้
เอาคอนเทนต์ทิชชู่เช็ดออกเลยก็ได้
เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อนที่เปิดแอร์ร้อน ร้อนมาก
เช็ดของลุ่มๆมาในนี้เอากระดาษเขานี่เช็ดออกเนี่ย เออ นะคะ
เช็ดเลย
โฟมก็ฉีดไว้ให้เขาพรมๆไว้อย่าเพิ่งพรมเยอะก็ได้ทุกคนหรือว่าพรมเยอะก็ได้แล้วแต่แต่ว่าเขาต้องเปียกๆนะคะเขาถึงจะออกพอเขาแห้งๆมันก็จะนี่แล้วค่อยฉีดไปอีก เช็ดพื้นฐานเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ ดำมากๆเลย เนี่ยค่ะพี่ๆทำความสะอาดไปแล้วก็จะสะอาดประมาณนี้นะคะอันนี้คือเขาสะอาดขึ้นมากเลยนะคะทุกคน นี่ทางด้านโน้นนะคะ อาจจะยังมีคราบอยู่แต่ว่าสว่างขึ้นเยอะมากค่ะพี่ๆนี่ดู ก็จะมีรอยดำๆแต่ว่ากล้องเขาจะมองให้ดำกว่า เนี่ยค่ะ อันนี้คือสะอาดขึ้นมากอยู่นะคะทุกคนนี่ เราก็จะเก็บทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะคะใน สะอาดแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูดีขึ้น มากๆเลยนะคะดูแลสะอาดตามากเลยนี่ อาจจะกล้องเขาย้อนแสง นะคะ ตัวนั้นจะสะอาดแล้วตรงไหนที่ไม่ได้เป็นคราบหนักๆนะคะตอนนี้ก็ยังมีคราบหนักๆอยู่ เราก็จะเช็ดๆออกอีกนะคะเพิ่มเติมนะคะพี่ๆใน รถของเราจะสะอาดขึ้นอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ เตียงนอนของเรา นะคะ